สีแก้วคอยทำเกมก่อนหน้าตัวเป้าเป็นวิลเลนลีลาอิสมูริโลนะครับทำประตูคนละลูกจากลูกจุดโทษนะครับทั้งคู่เลย
ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมครับ ชลบุรีนะครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับทางหน้าจอเสื้อสีน้ำเงินเกงขาว วันนี้ดูว่าจะมีผู้ชนะอ้าวได้จังหวะพลิกแล้วจับยาวไปหน่อย ยังได้ยิงนะครับแต่ว่าบอลเหินข้ามคานไปครับไหลคืนกลับไปสหรัฐ ให้กับทางกิติพงศ์เปิดเข้ากลางลูกนี้ชาร์จไม่ทันโอ้โหชลบุรี อ่าครับให้มา หนึ่งสอง แล้วหลุดเข้าซ้ายสายงานลูกนี้ติดบล็อกครับ น่าได้จริงครับลีราคงเล่นได้ครับให้ต่อชัยวัฒน์เปิดเข้ากลางโอ้โห แม่มีพุ่งมาชา
โอ้โหจ่ายตรงนี้สวยมากครับแล้วเปิดจังหวะแรกมาเลยนิดเดียวครับอีชันดงที่สัมผัสโดนบอลเนี่ยครับโอ้ไม่อย่างนั้นนี่มูริโล ได้แท็ก
มาได้ด้วยครับ มองมองลวินเปิดลูกนี้แต่เปิดไม่ดีสีโรจน์พักคืนมาได้กดแล้วไปตรงตัวเดโต้ครับ ขวาของอัครพงศ์นะครับ เอาละครับขวามีเติมแต่ว่าเดวิดดองซัดเองลูกนี้บอลข้ามคานครับจังหวะปั่นด้วยซ้ายของเบนจามินเดวิส
เข้าสามเหลี่ยมเลยนะครับ แต่ว่าบอลมันก็ไม่ตรงกรอบ
โมเมดออสมันตักไปลูกนี้เสาสองได้โขกโอ้ย
โอ้โห
แม่บินมาสองคนครับได้มงด้วยนะครับมองมองลวินครับแต่ว่าบอลข้ามคานครับจัดมาลูกนี้เดวิสจิ้มต่ออ้าวหลุดเลยหลุดเลยเข้าสายสายจริงลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
ซัดข้ามคานไปเฉยเลยครับปูริโลเฟตัสครับ
อีกทีนะครับ แทงมาตรงนี้เบนจามินเดวิสดีดแล้วโอ้โหมันทะลักมาถึงครับโอ้แต่ซ้ายตรงนี้ของมูริโลเฟตัส เน้นความแรงมาก
โอ้ยเอาละครับยุ่งแล้วออสมันดักได้ออสมันได้ซัดลูกนี้ไปตรงตัวเดโต้ครับโอ้โหเกมรับของชลบุรีครับเด กลับมาติดตามชมการแข่งขันครึ่งเวลาหลังต่อนะครับฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนะครับเกมระหว่าง ChonburiFC กับลำพูนวอริเออร์แล้วให้ทางขวาสวยเลยครับบอลที่เดวิสเดวิสล็อกเข้าซ้ายจริงลูกนี้ติดแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โห
โอ้โห
ไม่เข้าครับอูจังหวะซ้ำของสารสนธิสวัสดิ์
ครับนนท์เพราะว่าไปถลำลูกยิงของเบนตรงนี้ครับ ตัดเข้ากลางแล้วซ้ายล้มไปแล้วครับแต่ว่าโอ้โหยิงสวนตรงนี้เนี่ย ไม่ตรงกรอบไปเองครับสหรัฐแล้วยิงเร็วเลยนะบอลมันทะลักมาเร็ว
แต่มุมของลำพูนครับออสมันเปิดมาลูกนี้ได้โขกด้วยโอ้โห้
โอ
แม่เป็นทาง บุกเกือบเกือบเส้นประตูเลยครับเกือบหายเป็นหนึ่งศูนย์นะเดโต้นี่ไม่ถึงแล้วด้วยนะครับ
ใช่ครับลูกโหม่งของวิทวินครับ วิถีบอลน่ะเข้าแน่นอนแต่ว่ามีทางบุคลีครับที่ยืนอยู่
อัครพงษ์ให้เปิดเร็วเลยครับโด่งๆก็เป็นกรอบเหตุโทษยังไม่ผ่านเอ้าพลิกมาแล้วได้ซัดลูกนี้โอ้โหไปตรงตัวปลิ้น แล้วมีเบียดกันผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ เดวิสเปิดอ้าวโอ้โห
โอ้โห
เกือบจะมุดเข้าครับจังหวะเปิดย้อยๆของเบนจามิน
ใครมาก่อนหรือเปล่านะครับ นี่เซฟแรกของนนท์ในเกมวันนี้เลยครับโอ้โหบอลจะ มุดใต้คานอยู่
ลาอ้าวลูกนี้จับไม่ดีอานะครับขโมยได้ครับออสมัน ออสมันเปิดจัดมาลูกนี้อ้าวโอ้โหเดโต้ไปรอนี่เกือบโดนนะครับ แม่มีโดนบอลนี่ยุ่งเหมือนกันครับ
จากความผิดพลาดของพานุพงศ์ที่สกัดบอลตรงนี้ไม่ดีแล้วบอลมันมีฉลับแล้วครับโอ้โห ฉลับสหรัฐนะครับแล้วไปเข้ามือของเดโต้แต่เดโต้
ใกล้ ยศกรอ้าวพลิกได้ด้วยครับยศกร ยศกรเปิดลูกนี้บอลจะให้พานุพงศ์ติดบล็อกบอลถึงบุคลี สหรัฐเปิดไปลูกนี้แล้วโฉบมามงลูกนี้โอ้โห ไปย้อนหลังครับจังหวะมง
นะครับสามคนเลยครับของชลบุรีตรงนั้นแต่ว่ามันไม่ตรงทางพานุพงศ์ครับ โอ้มงย้อนกลับมาให้ได้แล้ว
สวนด้วยครับ บวรแทงทะลุมาลูกนี้หลุดเลยหลุดเลยครับมองมาแล้วจริงแล้วก็โอ้โห
โอ้โห
ไม่เข้าเฉยเลยครับอู้นี่ทวันนี้ลำพูนเกิดช่วงท้าย
สวยมาก บุคลีที่ตามประกบมองมองวินอยู่ไปปล่อยครับโอ้ถึงขั้นหลุดเลยแต่ว่า มองมองวินยิงพยายามจะเอาให้เสียบเสาครับกลายเป็นว่าหลุดกรอบ โอ้ตรงนี้นี่ท่านล้มก็ถึงขั้นจุดโทษเลยเหมือนกันครับ
โอ้โหมีโอกาสจะฆ่านี่มาก่อน หนุนมาอีกทีหนึ่งบอลยศกรไม่ได้ยิง แล้วพันวงศ์ได้ยิงบอลฉลับแล้วก็เข้าไปแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
ตัวสำรองครับพานุพงษ์พลซาครับยิงบอลฉลับทำให้ชลบุรีขึ้นนำลำพูนนาทีแปดสิบห้าครับ
โอ้นี่
นนนี่หงายท้องเลยครับเจอช็อตนี้เข้าไป
คือทิ้งตัวไปแล้วครับนนท์เพราะว่าบอลตรงนี้โอ้โหมันผิดทางไปเยอะเลยครับวิทวินนะครับที่พยายามจะบล็อกพยายามจะขวาง
อู้แล้ววิทวินเนี่ยสกัดนี่จากบอลนี่มันจะออกสกัดแล้วเหลี่ยมบอลมันปลิ้นกลับมาเข้าประตูนะครับเนี่ยครับโอ้โหสกัดเหลี่ยมนี้นี่โอ้โห
ใช่ครับ เนี่ยมันโอ้โห
อันนี้ไปพลาดครับ มาแล้วครับบอลที่วิลเลียนลีราให้ยศกรเอ้าถึงก่อนด้วยจิ้มโอ้โหติดนนท์แม่ยศกรเหมือนมี
คือเช็คไลน์ของตัวเองอยู่นะครับยศกรเนี่ยครับมีหยุดพอหยุดปุ๊บแล้วจ่ายมาเนี่ยก็เลยออกตัวช้าเลยครับตรงนี้
บาวอน กลับไปที่ออสมันง้างแล้วครับออสมันแทงมาจังหวะนี้เอาพลิกไปเล่นได้ด้วยครับ อัครพงษ์เปิดมาแล้วโอ้โหอีกแล้วครับจังหวะของลำพูนครับสองคนไปแย่งกันเองครับลูกที่สองนะครับ มาทางซ้ายครับฉัตรมงคลในกรอบมีตัวเปิดลูกนี้บอลเลยมาเสาไกล ศิลภพ ศิลภพสายได้ซัดเลยลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
แม่เกือบได้ไปอำเภอ
เดียวเท่านั้นนะครับ คือตั้งท่าอยู่นานเหมือนกันนะครับ เอาให้รู้เลยว่ากำลังจะยิงนะแล้วยิงจริงๆด้วยครับ แต่ว่าบอลมันไม่ได้โค้งกลับเข้ามานะครับพุ่งหลุดเสาไกลออกไปเลย
พยายามจะฟอร์ผู้ตัดสินว่าย้อนกลับมาครับ เปิดมาลูกนี้หลุดทางซ้ายซ้ายแล้วล็อกอ่านะครับได้เน้นๆจริงติดเซฟเอ้า
โอ้โห
จะซ้ำไม่ได้เอ้าบอลออกแล้วจิ้มมาแล้วออกหลังไปแล้วครับโอ้ก็ยังยิงชนเสาครับอือหือลำพูนครับ
ทีครับว่าเป่าตรงไหนยังไงยิงตรงนี้ติดเซฟ แล้วโอ
อ้ืมก็ทางด้านของธนทรนะครับ แต่หลบเดโต้แล้วบอลมันออกโอ้ต้อง
มากก่อนนะครับ
โอ้แล้วสุดท้ายครับผู้ตัดสินครับคุณไพโรจน์บุญกำเนิดนะครับเป่าจบการแข่งขันครับ เกมรีโว่ไทยลีก